อยากได้ผ้าขาวม้าแบบพรีเมียมพรีเมียมหน่อย อยากได้ผ้าขาวม้าที่แบบว่าเนื้อนุ่มๆระมุนหน่อยได้เลยจ้ะพี่เลือกซื้อเลือกช็อปผ้านะคะเซตนี้ได้เลย สวยเนื้อผ้าดีด้วยนะ สามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยเพราะว่ามันผืนใหญ่ ถ้าหน้าเมตรเนี่ยนุ่มตอบได้ว่าตัดเสื้อได้นะคะนุ่มสามารถตอบได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผ้าตัดเสื้ออย่างเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอแบบนี้ก็สเปคเดียวกันก็ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเหมือนกัน แต่แค่ว่าเป็นรูปแบบผ้าที่แตกต่างกันแค่นั้นเอง เพราะว่าที่คุณลูกค้านะคะเลือกซื้อเลือกช็อปในตอนนี้ก็จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนส่วนผ้าที่นุ่มนำมาตัดเสื้อจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอซึ่งเป็นผ้าคนละรูปแบบ แต่ขนาดเท่ากันเลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยเนาะสีสันสดใสค่ะต้อนรับเทศกาลปีใหม่ต้อนรับเทศกาลปีใหม่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยของขวัญของฝากผู้ใหญ่แบบนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทวันนี้สั่งซื้อสามผืนขึ้นไปค่ะวันนี้สั่งซื้อสามผืนขึ้นไปจัดส่งฟรีค่ะพี่จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะจ๊ะสวยไหมคะสีสวยเนาะ <laughs> ไปตัดเสื้อเนาะตัดกางเกงตัดกระโปรงแบบเนี้ยตัดกระโปรงแบบว่าใส่เอวยางยืดนี่คือแบบสวยมากเลย ไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้นะถ้าตัดกระโปรง เพราะว่าผ้านะคะก็จะนุ่มผิวแล้วก็ทิ้งตัวมากๆด้วยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เลือกดูเลือกช็อปได้เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ สีสันสดใสมาก เห็นไหมคะใส่ถุงแก้วแล้วก็สวยแล้วแค่นี้เราก็ไปมอบเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ได้แล้วนะคะ สวยสวย ขอบคุณนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจัดส่งสินค้าทุกวันนะคะ จะส่งสินค้าวันสุดท้ายวันที่สามสิบธันวาคมนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้นะคะคุณลูกค้า